สวัสดีครับ ใครที่อายุใกล้ๆ 50 หรือเกิน 50 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องมาฟังนะพลาดไม่ได้ และใครที่ฟังอยู่ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ โรคที่ผมจะพูดให้ฟังวันนี้นะครับคือโรคงูสวัดนะ ต้องถามว่าใครเคยเป็นอีสุกอีใสมาแล้วบ้างครับ ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยนะในวัยใกล้ๆ 50 เนี่ยนะครับคงจะเคยเป็นอีสุกอีใสกันมาแล้วบ้าง เชื้อโรคตัวนี้นะเขาเรียกว่า Varicella zoster นะครับ เชื้อนี้เวลาที่เราเป็นอีสุกอีใสแล้วพอเราหายจากอีสุกอีใสแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวเชื้อเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันไปหลบอยู่ในเส้นประสาทของเราครับ แล้ววันร้ายคืนร้ายนะ วันที่เราอ่อนแอนะไม่ว่าจะอ่อนแอจากการติดเชื้ออดหลับอดนอนภูมิคุ้มกันไม่ดีหรือกินยากดภูมิก็ตามนะครับเชื้อตัวเนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาใหม่ครับโผล่ขึ้นมาแล้วจะทำให้เกิดโรคงูสวัดนะซึ่งเกิดไปตามเส้นประสาท เกิดอาการตุ่มน้ำใสๆปวดแสบปวดร้อนมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวมากนะอาการแทรกซ้อนเนี่ยนะครับร้ายแรงอันตรายกว่าที่คิดนะครับบางคนเนี่ยไปเกิดที่เส้นประสาทที่หน้านะทำให้หน้าเนี่ยเบี้ยวไปเลยเป็นอัมพาตครึ่งหน้าเลยบางคนเนี่ยที่เป็นเยอะๆเนี่ยนะครับผื่นเนี่ยพอหายไปแล้วเนี่ยนะนึกว่าโรคหายไม่หายนะครับโรคนั้นน่ะกลายเป็นอาการที่ปวดแสบปวดร้อนเจ็บปวดมากๆเลยนะบางคนเนี่ยอาการปวดแสบปวดร้อนเนี่ยตามมาได้อีกหลายๆเดือนหรือเป็นปีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับบางคนนะพอตุ่มน้ำใสๆเนี่ยมันแตกออกนะฮะทีนี้ผิวหนังเราเปิดละเป็นช่องทางที่จะทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเข้ามาติดได้นะพอติดเชื้อแบคทีเรียทีนี้วุ่นแล้วครับเข้ากระแสเลือดเพราะฉะนั้นโรคนี้น่ากลัวจริงๆนะและยังมีอาการแทรกซ้อนที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับคืออย่างที่บอกไปโรคนี้เวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเส้นประสาทที่หน้าได้และบางทีเนี่ยเส้นประสาทที่หน้าเนี่ยมันไปใกล้กับตาของเรานะถ้ามันพาดตาเราขึ้นไปนี่ตาบอดได้เลยนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรคนี้นะครับอาการที่เป็นที่ตาและทำให้ตาบอดได้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Herpes zoster ophthalmicus นะครับซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากที่สุดอย่างหนึ่งของโรคงูสวัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับการป้องกันโรคงูสวัดเนี่ยนะครับก็คือเราทำร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงเอาไว้นะครับกินอาหารให้ดีนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดมากจนเกินไปในบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนที่เอาไว้ป้องกันโรคงูสวัดซึ่งใช้ได้ผลดีพอสมควรทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะถ้าท่านจะใช้นะก็ควรจะปรึกษาแพทย์ของท่านก่อนที่จะใช้นะเพื่อขอคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับตัวโรคนี้และเกี่ยวข้องกับวัคซีนด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ Your friend is a doctor ครับสวัสดีครับ